ความรู้สึกที่มือที่สามกลัวที่สุดจริงๆมันมีสามสิบ สามสิบเจ็ด ความรู้สึกนะครับซึ่งมันไล่ระดับความรุนแรงขึ้นไป วันนี้ครูเอาความรุนแรงที่สุด มาให้เลย นะครับครูเอาความรุนแรงหรือความกลัวของเขามากที่สุดเอามาให้เลยครับนะตั้งแต่พื้นฐานไปยันไล่ไปถึงลำดับที่สามสิบเจ็ดของความรู้สึก เอาความรู้สึกที่กลัวที่สุดมาให้ครับ นะครูถือว่าใจดีไหมนะใจดีนะครับนะ อืม อ่ะ นี่คือความรู้สึกที่กลัวที่สุดครับ คุณเข้าใจคำนี้ไหม มือที่สามกลัวโดนถ่มถุยครับ อีกทีนะครับ มือที่สามกลัวโดนถ่มถุยครับ นี่มันเป็นความกลัวที่เจ็บปวดที่สุดครับ ใครเป็นคนถ่มถุย เมียหลวงถ่มถุยเจ็บไหมไม่เจ็บครับนะเพราะเพราะเตรียมใจมาแล้วครับ อืม อ่า อ่า กลัวโดนถ่มถุยนะครับหลายคนไม่เข้าใจคำนี้ครับ คำว่าโดนถ่มถุยเนี่ยครับ มันคือความหมายของการสมน้ำหน้าครับแต่เป็นการสมน้ำหน้าแบบถ่มน้ำลายใส่หน้าครับ อันนี้มันค่อนข้างหยาบนิดนึงครับครูบอกแล้วว่าวิชานี้มันเป็นสาย dark ครับนะ ถ่มถุยนี่มันคือศัพท์ของการที่สมน้ำหน้าครับแต่มันยิ่งกว่าการสมน้ำหน้าคือการถ่มน้ำลายใส่หน้าครับ นะครับ มันยิ่งกว่าการถ่มน้ำลายใส่หน้าครับ มันคือความรู้สึกที่เจ็บปวดที่สุดครับ อืม นั่นคือการโดนถ่มถุยครับ นะคือคำว่าถุยนะครับคือ คือคือคำการโดน สมน้ำหน้า แต่ ฟีลของการสมน้ำหน้านั้นคือการถ่มน้ำลายใส่หน้าครับ โอ้ยโคตร dark ครับอันนี้ครับ นะครับ แล้วคนที่ถ่มถุยเขาเนี่ยครับนะเสียดสีเหยียดหยามถ่มถุยนะครับอ่ะให้ให้เข้าใจคำนี้กันนะเพราะภาษาไทยอาจจะใช้คำนี้นะเสียดสีเหยียดหยามถ่มถุยสารพัด ใครที่ทำให้เขาเจ็บ เมียหลวงหรือไม่ไม่ใช่ นะครับ สามีหลวงหรือไม่ไม่ใช่ครับ แต่เขาจะเจ็บปวดมากที่สุดถ้าคนคนนั้น เป็นแฟนของเขาเอง คืออะไรครับ คือแฟนของเรา นะครับคือแฟนของเราไปอยู่กับมือสามแล้วแฟนของเราดันถ่มถุย สมน้ำหน้าเหยียดหยามมือที่สามด้วยตัวของเขาเองหรือเขาถ่มถุยกันเอง อันนี้เจ็บปวดที่สุดครับ นี่คือความรู้สึกสูงสุดครับ เมียหลวงด่าไม่เจ็บครับนะเมียเมียหลวงโทรไปต่อว่าไม่เจ็บไม่รู้สึกรู้สาเลยครับแต่เขาจะเจ็บปวดคือคนที่เขาอุตส่าห์ตัดสินใจมาเป็นมือที่สาม แต่คุณยังทรยศฉันครับนะแต่คุณยังตัดสินใจทิ้งฉันแล้วถ่มถุยฉันสารพัดครับสมน้ำหน้าฉันสารพัดครับ อันนี้เจ็บสุด นะครับ อันนี้เจ็บสุดครับ